สวัสดีครับ ทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เราอยู่กันกับ Genshin Impact นะครับทุกคนครับและการ ไล่ฟาร์ม เอ่อเกาะซูรุมิกันต่อนะทุกคนนะครับกับการไล่ปลดปล่อยวิญญาณนะครับ เราจะตามหาวิญญาณกันให้ทั่วนะก่อนหน้านี้เราเจอวิญญาณของป้าอุนะนะครับทุกคนนะคุณยายอุนะ เออซึ่งแปลไทย ออกมาได้แบบงงๆมั่วๆเออ เวอร์ชันภาษาอังกฤษเขาบอกว่าเอ่อเกาะเนี่ยบรรพบุรุษของเขาครับย่าจะเล่าให้ฟังว่าบรรพบุรุษของเรานะเมื่อก่อนผู้เฒ่าผู้แก่นะเขาเคยเล่าว่าเกาะนี้นั่นนะเป็นที่อยู่อาศัยของชาวซูมาลีนะครับทุกคนครับเออชาวซูมาลีนะครับทุกคนครับเออเป็นชาวเกาะและสร้างบ้านอาศัยอยู่กันที่นี่นะทุกคนนะแล้วก็พื้นที่นี่ก็เต็มไปด้วยดอกไม้ครับมีดอกไม้นานาพันธุ์ท้องฟ้าก็สว่างไสวและสดใสนั่นเองนะครับทุกคนครับอืมแล้วย่าก็หลับไปแต่มันแปลไทยว่าอ่าคุณปู่อ่าไปเกาะอะไรไม่รู้แล้วก็มีอ่าอะไรนะก็บอกว่าอะไรนะ เออมีชาวซูบาริวิ่งไปวิ่งมาเหมือนหมาหน้าตาเหมือนหมาอะไรประมาณนี้ เอองงไปใหญ่เลยงงไปใหญ่เลยนะทุกคนนะอืม อ่ะ ตระกูลซูมาริเขาบอกตระกูลซูมาริแปลไทยอ่ะเออจริงๆคือชาวซูมารีนะทุกคนนะ เออ ที่เป็นชาวเกาะเคยอาศัยอยู่ที่เกาะแห่งนี้มาก่อนครับแล้วเมื่อก่อนนี่คือท้องฟ้ายังเป็นสีฟ้าอยู่นะทุกคนนะแล้วก็มีดอกมุ้งดอกไม้ครับทุกคนครับนั่นคือบรรพบุรุษเขาเล่าให้ฟังนะคนเฒ่าคนแก่เขาเคยเล่าให้ฟังนะไม่เกิดมาแล้วแบบมีแต่เมฆแต่หมอกอย่างนี้นะ อืม อ่ะเราก็ไปตามหาวิญญาณดวงอื่นกันต่อนะครับ เออแล้วคุณยายก็เอาดอกซากุระให้เรามาสามชิ้นไม่รู้ว่า มาใช้ทำอะไรนะทุกคนนะแต่ว่าเราก็เริ่มจากการลัดเลาะไปตามชายหาดก่อนเลยทุกคนนะเราจะเก็บไอ้ อะไรนะหอยสังที่เกี่ยวข้องกับสมบัติให้ได้ก่อนนะครับเออเกี่ยวข้องกับสมบัติให้ได้ก่อน เราต้องเคลียร์อันแรกที่เราเจอก่อนอืมได้เศษสมบัติมาหนึ่งชิ้นนะครับปุ๊บเขาให้นะครับหลบครับทุกคนครับ จึ๊บแน่ๆไม่โดนจ้าและจังหวะนี้ครับทุกคนครับ ใช้สายฟ้าในการทำลายโล่มันครับทุกคนครับก็อาจจะทำลายยากๆนิดนึง ยากๆนิดนึง ยากๆนิดนึงร่วงแล้วครับทุกคนครับร่วงแล้วและจังหวะนี้ครับน้องก็เกือบตาย ต้องฮิวครับทุกคนครับเออร่วงแล้วก็ต้องฮิวครับทุกคนครับพลังแห่งการฮิวหมู่ด้วยการฮิวแปะแต่ไม่ขึ้นเลยครับทุกคนครับอืมเปลี่ยนไรเดนมารับพลังฮิวหน่อยเออฮิวทีละสองพันแปดโดนไฟดูดก็เลือดลดลงไปอีก เฮ้ยมาโดนไฟดูดจึ๊กจึ๊กทีละตั้งหกร้อยแล้วฮิวได้สองพันแปดเออ นี่ครับหอยสังได้ปูครับทุกคนครับเก็บหอยสังได้ปูมาอืมฮิวให้เต็มก่อนครับเดี๋ยวพลาดนะทุกคนนะเดี๋ยวพลาดจะขายหน้า อ่ะ มากันต่อนะครับทุกคนครับอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับสำหรับใครที่ว่างๆไม่มีอะไรทำก็มานั่งดูคลิปพี่แล้วก็ อยู่เป็นเพื่อนกันแล้วกันนะทุกคนนะเดินฟาร์มไปเรื่อยๆครับไม่มีอะไรอ่าสำคัญมากมายแต่ว่าก็ยังมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจของเกมนี้ซุกซ่อนอยู่นะทุกคนนะแม้ว่าเราจะฟาร์มเนื้อเรื่องหลักบนเกาะนี้ไปแล้วนะครับ อืม เรามาดูกันว่าวิญญาณแต่ละคนที่ยังถูกขังอยู่ที่เกาะนี้เนี่ยยังไม่ไปผุดไปเกิด เขายังมีปัญหาอะไรกันบ้างนะทุกคนนะเออเริ่มจากป้าอูนะไม่รู้ว่าเขาคิดถึงอะไรที่นี่อยู่นะครับเออเขามีความลับอะไรซ่อนอยู่ที่นี่นะทุกคนนะเขาไม่ยอมไปผุดไปเกิดนะครับ อืม อ่ะมาดูครับแถวนี้จะมีไหมนะทุกคนนะคือเลาะทะเลรอบๆทะเลไปเลยนะครับเพื่อจะหาหอยสังให้ครบนะทุกคนนะ พวก มีหมามาแล้วครับทุกคนครับมาแถวนี้ก็ต้องโดนหมาสายฟ้าที่โจมตีนะโชะเขาให้ครับทุกคนครับแต่เรารวบรวมด้วยพลังน้ำแข็งมันก็แช่แข็งมันไว้ เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะเออเจอพลังแห่งกงหยุนเข้าไปเออ อินาซุมะเออเออเออถ้าโดนเปียกน้ำแล้วก็โดนไฟดูดไปด้วยกันเลยพวกแก อืม เรียบร้อยครับหมาแตกไปหนึ่งครับทุกคนครับและหมาก็แตกไปอีกสองครับทุกคนครับและแตกไปไหมและครบสามครับทุกคนครับและเหลือตัวใหญ่ครับทุกคนครับตัวใหญ่นี่มันจะพุ่งไปพุ่งมาทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็เอาคุโรมิ ตีด้วยสายฟ้าดูดมันเข้าไปเลยครับทุกคนครับมันอาจจะทนทานกับพลังสายฟ้านิดนึงนะทุกคนนะเหลือพลังโจมตีสายฟ้าแค่เจ็ดพันนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเออเราก็มีน้ำแข็งอยู่ครับโป๊ะเข้าให้ครับสามหมื่นยังไม่แตกอีกครับทุกคนครับ เออแต่ว่ามีปัญหากับตัว เอลอยเอลอยตีมันไม่ทันครับมันพุ่งไปพุ่งมาดูดิเออเจ้าหมาพวกนี้คือสายเลือดแห่งดวงจันทร์นะครับทุกคนครับเมื่อก่อนมันเคยเป็นหมาที่หน้าตาน่ารักนะทุกคนนะแต่หลังจากที่มันถูกเอบีสาปแล้วมันก็กลายเป็นแบบนี้ไปนะทุกคนนะ อืม เรียบร้อยครับทุกคนครับ ได้มาแล้วนะทุกคนนะเออ อ่ะเดินทางต่อครับทุกคนครับเดินทางต่อ เอ๊ะในน้ำครับทุกคนครับเอ้ยมีหอยสังซ่อนอยู่ในน้ำ เอ้ยอย่างนี้เราจะพลาดไปหลายอันแล้วหรือเปล่าเนี่ยได้ปลามาหนึ่งตัวเท่านั้น <laughs> เออเอ๊ะอย่างนี้เราไม่เคยดูในน้ำเลยเราดูแต่บนชายหาดเราจะพลาดไปเนี่ยแบบนี้ ไม่เป็นไรนะครับทุกคนครับลองวนๆไปก่อนเราถ้าสายตาดีเราไม่น่าจะพลาดนะทุกคนนะเออเราสายตาดีเราไม่น่าจะพลาด แล้วก็เดินทางกันต่อนะครับ แล้วเราก็มาเจอกับเจ้ารอคูสายฟ้าสุดโหดตัวนี้นะทุกคนนะไอ้นี่ต้องระวังมันนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเปียกน้ำ <laughs> เราเปียกน้ำแล้วโดนมันตีนี่จะแรงมากนี่นะ ชาร์จเข้ามาแล้วครับทุกคนครับ แต่ว่าเรามีน้ำแข็งเทียบแบบนี้สบายครับทุกคนครับ เอ
Submit for judgment.
อไม่โดนครับว่าวอีกแล้วครับมันกระโดดหนีไปนู่น เบื่อจริงๆเลยพวกที่กระโดดไปกระโดดมาเนี่ย
Illusion shattered.
ไม่ได้กินมันง่ายๆเลยครับทุกคนครับดูมันทุบครับทุกคนครับดูมันทุบอย่างนี้แล้วก็
A touch of frost.
ป้อเข้าให้ครับทุกคนครับครั้งที่หนึ่งครับและตามด้วย
Ever seen one of these?
ระเบิดครับทุกคนครับยังไม่แตกครับยิงสวนอีกทีนึงเออโล่แตกแล้วครับทุกคนครับ
Now.
แต่มันชาร์จพลังพันก่อนครับทุกคนครับหลบ ได้ ครับจังหวะนี้ทุบลงไปครับ
From whence you came.
และและทุบด้วยปลาครับทุกคนครับทุบด้วยปลา
One with my blade.
ทุบด้วยปลาแช่แข็งด้วยครับทุกคนครับ ทุบด้วยปลาอีกทีหนึ่งครับ เออ อย่างนี้แหละทุกคนทีละเท่าไหร่เนี่ยระเบิดทีละหกพันครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เออ แช่ด้วยปลา
Submit for judgment.
แล้วก็ทุบทีละหกพันครับทุกคนครับ
There is no escape.
อืมเติมสายฟ้าเข้าไปด้วยครับผสมผสานทุก สิ่งทุกอย่างที่มีครับทุกคนครับ
Got something for you. This is a new one.
This is the new one อืมยิงทีละหมื่นครับทุกคนครับ ก็ใช้ได้ครับทุกคนครับ มันไม่มีคอมโบกับไฟนะทุกคนนะ โดนครับทุกคนครับ
Whence you came.
แช่แข็งแล้วก็ทุบเข้าไป เรียบร้อยครับ มาเดินสำรวจกันต่อครับ ไปดูหน่อยครับว่าแถวนี้จะมีเปลือกหอยไหมนะทุกคนนะ นี่ครับ มีจริง ๆครับ แต่ว่าเป็นเปลือกหอยที่เก็บแล้วไม่ได้อะไร ได้ได้แต่ ซีการ์ด
A touch of frost.
เออ ได้แต่สาหร่าย ได้แต่เบนโตะมานะทุกคนนะอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อมีตรงนี้อีกอันหนึ่งครับทุกคนครับ มีตรงนี้อีกอันหนึ่งชิปก็ให้ครับ ได้มิ้นท์ได้ปลาอ๋อได้ปลาครับทุกคนครับ เออเฮ้อเออนี่เราน่าจะเก็บจะหมดเกาะอยู่แล้วมั้งเนี่ยเฮ้อเออ ทุกที่ที่เป็นชายหาดนี่เราน่าจะไปหมดแล้วนะทุกคนนะไอ้ร้านนี้ก็ยังไม่มี monster อะไรเกิดขึ้นมานะครับ มันเหมือนเป็นร้านตีบอสจริงๆนะทุกคนนะน่าจะมีบอสแหละมันน่าจะมีบอสแหละไม่รู้ว่าอาจจะเป็นบอสรายสัปดาห์บอสอ่าหรือว่าเป็นบอสอัพเวลตัวละครมากกว่า น่าจะเป็นบอสทั่วไปนะครับน่าจะเป็นบอสอัพเวลตัวละคร อืม ตอนนี้เขาปล่อย leak อ่าหมาป่าสายฟ้ามาตัวหนึ่งนะทุกคนนะหมาป่าบินได้เออหมาป่ามังกรไม่ใช่สายฟ้าด้วยเป็นดินมั้งเออรู้สึกเป็นธาตุดินด้วยอ่ะไปครับทุกคนครับและและและแถวนี้ก็ยังไม่มีสิ่งใดนะทุกคนนะแถวนี้ก็ยังไม่มีสิ่งใด โอ้นี่มันน้ำตกนี่หว่าหรือว่าหรือว่ามันจะซ่อนอยู่แถวนี้กันนะมีแต่ปูครับทุกคนครับเออวิ่งผ่านก็ปูเยอะมากนะเกาะเนี้ยปูเยอะมากเออสำหรับใครที่แบบต้องการปูนี่ไม่จำเป็นต้องวาร์ปไปที่เกาะอ่าแห่งเวลาเกาะเอบีดแล้วนะครับทุกคนครับเออไปที่เกาะเศษซากของเคนเรียนะทุกคนนะแต่ว่ามาที่เกาะนี้แทนครับ มันจะมีปูเยอะมากแล้วก็ได้ดอกไม้ทะเลเอ้ยมันจะให้ดอกไม้ทะเลมาเลยเยอะแยะ ไม่ให้ของดีอะไรเลยเหรออืม monster นั่งเฝ้าตรงข้างบนไม่มีประโยชน์นะครับ มันไม่มีอะไรนะครับเอ้ยนี่อะไรครับ อันนี้ อันนี้คือปลาครับทุกคนครับ ในป่านะครับ ไม่ใช่หอยสังนะครับ มีเอ่อนี่คือเราโละรอบนี้พี่บอกเลยว่าจะอาจจะต้องฆ่ามอนทุกตัว ในเกาะนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าเราไปมาทุกที่นะทุกคนนะไม่มีอะไรเล่นรอดสายตานะครับ
For judgment.
การฟาร์มในครั้งนี้จะต้องเก็บเรียบนะครับทุกคนครับเพราะน่าจะเป็นการฟาร์มเกาะที่ครั้งสุดท้ายละ เออทุบเข้าไปทุบเข้าไปทุบเข้าไปทำไมไม่แช่แข็งทำไมไม่แข็งทำไมไม่แข็งเออ ชงหยุนไม่รู้ว่าซีอะไรนะทุกคนนะพอตีแล้วอ่ะมีแบบปลายดาบเป็นแบบสายฟ้าพุ่งออกไปด้วยนะครับเออแล้วก็ skill ก็จะมีแบบตบท้ายด้วยดาบยักษ์ตกลงมาด้วยนะนั่นแรงนะเออตบท้ายลงมานี่แรงพอสมควรนะครับ ฮิวก่อนฮิวก่อน ฮิวช่องหยุนก่อนครับข้างบนมีอะไรไหมเนี่ยลองขึ้นไปดูหน่อยนะครับ เผื่อจะมีอะไรซ่อนอยู่ข้างบนนะครับ ยึบเข้ามานะครับ ไม่มีนะครับไม่มีมีแต่ก้อนหินนะครับ ไปต่อนะทุกคนนะไปต่อ และแล้วโอ้นั่นไงล่ะหอยสัง นี่มันจะครบรอบเกาะแล้วมันต้องได้สมบัติอะไรขึ้นมาบ้างแหละ ไม่ได้ครับได้ปูครับ เฮ้ย เฮ้ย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  แหม เฮ้ยมันไม่มีชิ้นส่วนสมบัติใดๆเลยเหรอเนี่ยเออนี่เราฟาร์มจนรอบเกาะแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย อืม ลองดูตรงนี้ครับทุกคนครับบินขึ้นมาครับทุกคนครับบินขึ้นไป แระแระแระ แระก็เก็บครับทุกคนครับแระกระโดดลงมาครับ มองหาครับมีแต่สัตว์ประหลาดนะครับมีแต่สัตว์ประหลาด และตรงนี้คือ ปุ้งเขาให้ครับทุกคนครับ และตรงนี้คือปุ้งเขาให้ครับทุกคนครับ
Hold the line.
เติมน้ำครับทุกคนครับแล้วก็เติมสายฟ้าแน่นอนเอ้ยไปไต่ขึ้นทำไมล่ะมีตัวฮิวครับทุกคนครับมีตัวฮิวต้อง จัดการตัวฮิวก่อนครับทุกคน
Ever seen one of these?
ครับ
The hunt is on.
จังหวะนี้ครับยิงด้วยพลังน้ำแข็งครับเปียกกันดีใช่ไหมเปียกกันดีใช่ไหมเติมน้ำแข็งเข้าไปอีกครับเออส่วนตัวนี้ครับทุกคนครับ เฮ้ยจะยิงตัวนู้นมายิงตัวนี้เอาฆ่าตัวนี้ก่อนก็ได้ครับทุกคนครับถ้างั้นฆ่าตัวนี้ก่อนก็ได้ คือ ตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปเอ้ยมันหมุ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 น ท่าหมุนนี่มันเป็นท่าที่แรงสุดของเกมนี้แล้วหรือเปล่าเนี่ยฮะเออหมุนทีไรหัวใจมันวิวเรียบร้อยครับทุกคนครับแตกไปหนึ่งครับ เออ แล้วยังไงต่อครับแล้วก็สัตว์ประหลาดตรงนี้อีกตัวหนึ่งครับทุกคนครับ
From whence you came.
ทุบเข้าไป เรียบร้อยครับ
This'll pack a punch.
นี่แน่ระเบิดเลย ยิงให้แตกครับทุกคนครับโอเคจ้า ฟาร์มต่อนะทุกคนนะรอบเกาะไม่มีนะครับไม่มี เฮ้ยยังมี monster หลงเหลืออยู่แต่ไม่สนละหรือว่าจะสนดีอ๋อหมานี่หว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไอหมาใหญ่หาที่ลงจอดครับทุกคนครับหาที่ยืนให้มั่นครับไอหมานี้มันเล่นเรากลางน้ำได้นะ เอ้ย เฮ้ยนั่นมัน หอยโคงหอยสังเก็บไม่ได้ต้องฆ่ามันก่อนด้วยโอ้โหนี่ไฟบังคับทุกคน กะจะไปสู้แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันสู้ ยาก
This is a new one.
มันตายยากนี่แน่
Hold the line.
ยืนอยู่ในน้ำอย่างนั้นเหรอเสร็จไรเด่นจัดการมันเลย
Shine down. Now you shall perish.
เออชอบอยู่ในน้ำใช่ไหมเพื่อนได้เลยแล้วมันก็หายไปเลยเออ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 มันขึ้นมาบนน้ำแล้วมันขึ้นมาบนน้ำแล้วกลายเป็นเราโดนไฟดูดแทน ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ต้องขยับนิดนึงเหมือนเพื่อนมันจะมาช่วยหรือเปล่า
Illusion shattered.
หรือเปล่าหรือเปล่า
Rest and rebuild.
อืมระวังตัวเราด้วยนะครับเราเปียกน้ำมากก็ไม่ได้มันมาสองตัวแล้วตอนนี้ใช่ไหมเออเห็นละสองตัวจริงครับทุกคนครับมันมาสองตัวละ อย่างนี้แล้วก็ตูดเข้าไปเฮ้ยมันเป็นดินทั้งคู่เหรอ ธาตุดินทั้งคู่ครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ เออ เออ
Got something for you.
เอ อ
You're stuck now.
เดี๋ยวนะ ขีดทำไมขีดมันมันเต็มหรือว่าไม่เต็ม
Turret, bring refuge.
นี่นะ โจมตีด้วยพลังแห่งน้ำพิฆาตเออตัวหนึ่งมันหนีกลับไปละตัวหนึ่งมันหนีกลับไปละแล้วเราจะการตัวนี้ให้ได้ครับทุกคนครับ เออโคโคมิดีมาก พลังสายฟ้าเราหมดพลัง
Shine down.
สายฟ้าเราหมด
From whence you came.
เออว้าวครับทุกคนครับ เติมด้วยเออเรียบร้อยสักทีครับทุกคนครับ เออ <laughs> เราเราก็มาเก็บหอยสังตรงนี้ได้ จึ๊บ นั่นได้แล้วครับทุกคนครับชิ้นส่วนแผนที่ขุมทรัพย์อีกชิ้นหนึ่งนะทุกคนนะตอนนี้เราได้มาทั้งหมด สองชิ้นแล้วครับทุกคนครับสองชิ้น สองชิ้นเท่านั้นโอ้โหเล่นมาเป็นชั่วโมง แม่ เก็บแรกก็ได้โป๊ะโป๊ะโป๊ะเขาให้นะครับทุกคนครับ โป๊ะเขาให้สวยงามครับ อืม แล้วยังไงเนี่ยจะต้องไปฆ่าตัวนั้นอีกตัวหนึ่งเหรออ๋อ จะต้องฆ่าอะไรอีกตัวหนึ่งหรือไง
Rest and rebuild.
นี่นะเติมพลังฮิวก่อนเติมพลังฮิวก่อนเออเติมดาบเลยแล้วกันทุกคนปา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 อยู่บนน้ำตีเลยเนี่ยตีแล้วมันก็กระเด็นถอยไปเรื่อยๆเออ
Illusion shattered. Torn to oblivion.
แล้วก็ก็ตีสั้นติดเรืออืไปไม่ถึงครับทุกคนครับโถเอ้ยมันรอดไปได้ มันหายตัวครับทุกคนครับระวังเออ
Forth, my blade.
ไม่โดนจ้านี่ไง มีหอยสังอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่งอยู่บนเรือครับทุกคนครับ
Spirit flame.
เออโดนพลังดาบน้ำแข็งพิฆาตเฮ้ยน้ำแข็งชมจุดมันตีแล้วมันเดินออกไปเออมันถ่ายเรากลับมา
Cannot underestimate my
เออสวย อืมแช่แข็งไว้ครับทุกคนครับอ๋อจมน้ำจมน้ำจมน้ำเดี๋ยวพลังน้ำแข็งชมยุนหมดหลบ ก่อนครับทุกคนครับเออแล้วก็
This'll pack a punch.
ปลายระเบิดนี่
The hunt is on.
เวลาอยู่ใกล้น้ำ แอนลอยนะพี่บอกเลยว่ามีข้อเสียอย่างหนึ่งคือน้ำครับทุกคนครับ เออแอนลอยเป็น
There is no escape.
ธนูที่ยิงต่ำมากทุกคนถ้ามันไปยืนแบบในน้ำสักครึ่งตัวนะ มันจะยิงจะทำอะไรก็คือไม่พ้นน้ำเลยเออมันไม่พ้นผิวน้ำจะติดอยู่บนผิวน้ำอ่ะ ทำให้เราตี monster ไม่โดนนะครับต้องระวังด้วยนะเวลาเล่นแอนลอยนะครับ เรียบร้อยครับ เออ ชงยุนฮิวก่อนชงยุนเกือบแตกเลือดไหลจก อืมแล้วแค่ฮิวทีละสองพันแปด ถ้าเป็นการฮิวที่อเด็ดอนาถเหลือเกิน เอ้า เก็บหอยสังครับทุกคนครับ จึ๊กเข้าให้ ได้ปูครับ ไม่ไม่คุ้มหมดซะเลยฮะ ตีเจ้าตัวนี้ตั้งนาน ได้ปูมาตัวเดียว อืม เดินฟาร์มต่อนะครับ ฟาร์มต่อ ไปกันยาวๆนะทุกคนนะ ได้กระดาษขุมทรัพย์มาสองแผ่นนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ได้กระดาษขุมทรัพย์มาสองแผ่น
One with my blade.
นี่นะ นี่นะหมาเล็กไม่มีปัญหา
Shine down!
หมาเล็กนี่แป๊บเดียวมันก็ตายละ น้ำแข็งพิฆาต น้ำแข็งพิฆาต เออ เจอดาบเสี้ยว เจอดาบเสี้ยว โป๊ะเขาให้ดีไงล่ะพลังแห่งดาบเสี้ยวนี่ก็ใช้ได้นะทุกคนนะ
My blade.
อืม เติมเข้าไป เติมสายฟ้าเข้าไป เรียบร้อยครับ เออ เก็บของนะทุกคนนะ มันมีแบบจังหวะสุดท้ายที่มันจึ๊กลงพื้นด้วยนะ อันนี้น่าจะต้องกด ซี มันได้มานะครับ ไม่รู้ว่าชงหยุนตอนนี้ ซี อะไรแล้วอ่ะ <laughs> เออ เอ่อ ตรงนี้ครับทุกคนครับ จึ๊บ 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 มีอะไรไหม มีอะไรไหมนั่นหรือเปล่า นั่นคือเปลือกหอยหรือเปล่า อ้าว นี่เปลือกหอยสังอยู่ตรงนี้นี่เอง ได้สาหร่ายทะเลมาตั้งหนึ่งอันคุ้มค่าจังเลย โอ้โห ไม่ใช่สิ่งที่หาได้ง่ายๆบนเกาะนี้นะเนี่ย เจ้าหอยสังนี่มัน ช่าง เอ่อ ส่งเสียงที่ไพเราะเหลือเกิน เอ่อ กินก็ไม่ได้ด้วย เพราะมันเป็นแค่เปลือกหอย <laughs> โอ้ย หัวติด ขึ้นไปข้างบนดูหน่อยครับทุกคนครับ ขึ้นไปข้างบนดูหน่อย จึ๊ก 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 โอ้ โอ้ คิโต้กับคีน่านี่มันผีเด็กไม่ใช่เหรอ ทำไมมัน วิญญาณมันเป็นวิญญาณผู้ใหญ่ เออ สวัสดี ไม่มีแบบนี้ก็แย่สิ ต้องไปให้คุณย่านะยุนนะ คุณย่าอายุมากแล้วนะ มีตั้งหลายเรื่องที่จำไม่ค่อยได้แล้วสุดเริ่มพูดเกี่ยวกับเรื่องในสมัยเด็กซ้ำไปซ้ำมาล่ะ คุณย่าแต่พูดถึงดอกไม้อะอย่างนั้นดอกไม้อย่างนี้ แถมยังพูดอีกว่ามันเป็นดอกไม้จากนอกหมอก เออ อืม แล้วอยู่มาวันหนึ่งฉันก็ฝัน ฝันว่าจู่ๆหมอ หมอกหายไปว้าว แล้วก็มีบ้านสูงๆใหญ่ๆโผล่ออกมาอีกฝั่งหนึ่งของทะเล เออ ไม่ใช่ไม้ แล้วก็ไม่ใช่ทองด้วย อืม ฉันก็ฝันเหมือนกันเลยในความฝัน ฉันขึ้นไปบนภูเขาสูง ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่ๆ แล้วก็เด็ดดอกไม้สวยๆตั้งเยอะแยะ เออ ถึงแม้ว่าไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ฉันรู้ว่านั่นคือดอกที่คุณย่าอยากได้ อืม จะเด็ดดอกไปให้คุณย่า เออ แต่พอดอกไม้เยอะเกินมันก็หนัก ก็เลยตกลงมาจากต้นไม้ เออ ตกมาเรื่อยๆ ตกมาเรื่อยๆ แล้วก็ตื่นแหละ เออ ตื่นเลย อืม เป็นยังไง เออ นั่นเป็นเพราะว่าเธอโลภมากเกินไป ไม่ใช่หรือไง ก็บอกตั้งกี่รอบแล้ว บอกว่าพอพอ สุดท้ายก็ทำให้ฉันตกลงมาด้วยเลยอ่ะ ในกระเป๋าก็โล่งโจ้งไม่เหลืออะไรสักอย่าง จะกลับไปหาคุณย่าได้ยังไงกัน ดอกไม้หายหมดนะครับทุกคนครับ เออ นี่คือวิญญาณผีเด็ก แต่ว่ารูปร่างเป็นผู้ใหญ่นะทุกคนนะ เออ ฝันว่าปีนต้นไม้แล้วเก็บดอกไม้แล้วทำร่วงลงมาครับ แล้วดอกไม้หายหมดเลยนะทุกคนนะ อืม แล้วฝันเหมือนกันด้วย <laughs> ฝันเหมือนกันหรืออำกัน เออ ฝันเหมือนกันหรือว่าอำกัน อ่ะ ไม่มีแล้ว เออ นี่มันรอบเกาะแล้วหรือเปล่า นี่มันรอบเกาะจริงๆแล้วนะทุกคนนะ เท่ากับว่า อ่า รู้สึกว่าจะไม่มีเบาะแสของสมบัติเหลืออยู่แล้วนะ เออ ที่เราไปมารอบเกาะแล้วเราคงไม่พลาดแบบว่า เก็บพลาดนะ เก็บหอยสังพลาดเป็นไปไม่ได้นะครับทุกคนครับ แสดงว่ามันต้องมีจุดอื่นที่หอยสังไปเกิด แต่ไม่ใช่ที่นี่นะทุกคนนะ อืม วาร์ปไปเลยนะครับ และบนเกาะนี้จะมีอะไรไหม ลองลงมารอบๆดูเกาะนี้นะครับ เกาะนี้ยังมีชายหาดที่เรายังไม่ได้เดินสำรวจอยู่ก็คือตรงนี้นะทุกคนนะ ก็มีแคมป์ เฮริคุจ้านะครับทุกคนครับ เยี่ยมเลยนะ ปาบเขาให้ เติมน้ำเขาให้ นี่นะ หอกพิฆาตบอล สายฟ้าพิฆาต เออ นี่แหละ สายฟ้าน้ำแข็ง แล้วก็ตีเป็นน้ำแข็ง ช่างไม่เข้ากันเลย นี่เป็นคอมโบที่ไม่เข้าเลย ทำไมพี่จัดทีมอย่างนี้นะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่จัดทีมน้ำแข็งสองนะครับทุกคนครับ เพราะว่า อ่า ชงหยุนก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ยังไอความสนิทสนมไม่เต็มนั่นเองทุกคน พี่ก็เลยมาเก็บครับ ง่ายๆเลย มันก้าวละ มันก้าวละ มันใกล้ละ ง่ายๆเลย มันใกล้ละ ก็เลยมาเก็บความสนิทสนมหน่อยครับทุกคนครับ เอาไปวิ่งทำ quest บ้างนะ แต่จริงๆแล้วพวก quest โลก quest อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ค่าความสนิทสนม แต่ว่าขี้เกียจเปลี่ยนตัวเอามาด้วยนั่นแหละนะทุกคนนะ เน้นไปที่ quest ประจำวันนะครับสำหรับใครที่ต้องการทำค่าความสนิทสนมกับตัวละครตัวไหนตัวหนึ่งนะทุกคนนะ เน้น quest ประจำวันเป็นหลักครับ แล้วก็มีพวกลงลงลงดันนะ เอ้ยนี่ไงนี่ไงไงฉันเห็นแล้ว ฉันเห็นแล้ว นี่นะหอยสังซีเกโนโรมา <laughs> จะบ้าตาย การลายแทงสมบัติ ฉันต้องการรู้ว่าสมบัติอยู่ที่ไหน ทำไมมันไม่ drop เอาซะเลย อืมเจ้านก อ๋อ นี่ก็เวลาผ่านล่วงเลยไปนานแล้ว ฉันก็ยังไม่เจอวิญญาณ เอ่อ ที่ต้องปลดปล่อย แล้วก็เจอหมาอีกละ คราวนี้มีลูกด้วย
One with my blade.
เอ อ
Rest and rebuild.
เติมน้ำเข้าไป
Shine down.
เติมสายฟ้า เข้าไป
Inazuma shines eternal.
แล้วก็ฟ้าผ่าเข้าไปโป๊ะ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 เขาให้ อืม และยังไม่พอ
Illusion shattered.
ยังไม่พอ เมื่อกี้ควรจะตีตัวใหญ่ดันไปตีตัวลูก เออ ใช้ท่าไม่ตายไปตีตัวลูกเฉย เออ แล้วก็เจอท่าไม่ตายของคุคุมิไปซะ เป็นยังไงล่ะ เจ็บเลยใช่ไหม เจ็บเลยใช่ไหมโอ้โห ดูทุกคน หมดหลอดนะ ใช้ท่าไม่ตายของคุมิคุมิหมดหลอดครับ เอลอย เลือดไม่เต็ม อ่ะเออชาร์จฮิวไม่ขึ้นอ่ะ
From whence you came!
หลบครับทุกคนครับ จงหยุนตีเข้าไป ตีเข้าไป
Got something for you.
เติมระเบิดน้ำแข็งและยิงซ้ำตุ้มเข้าให้
This is a new one.
มันหายตัว
Hold the line.
เรียกน้ำออกมา
There is no escape.
เติมสายฟ้า แล้วก็เติมน้ำแข็งนั่นแน่มันหลบได้
Spirit Blade, attack!
ทุบเข้าไป ทุบเข้าไป
Forth my blade!
ทุบเข้าไป มันมีสเต็ปหลบด้วยเหรอครับ monster เกมนี้ นี่แน่ เรียบร้อยครับ โอ้ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า